XCMG ผู้ผลิตรถไฮดรอลิก Excavator และ Electric Excavator นำเข้าโดยบริษัท China Machine ประเทศไทยจำกัด รถขุดไฟฟ้า XCMG รุ่น XE215E นวัตกรรมใหม่แห่งรถขุดพลังไฟฟ้า 100% น้ำหนักปฏิบัติการ 23.5 ตัน ตัวเครื่องจักรมีความยาวโดยรวมอยู่ที่ 9.6 เมตร ช่วงล่างแบบ X-Frame แผ่นตีนตะขาบมีความกว้าง 60 เซนติเมตร และมีความยาวของล้อตีนตะขาบอยู่ที่ 4.44 เมตร โรลเลอร์ 9 ลูก carrier 2 ลูก รองรับการลุยทุกงานหนัก มาพร้อมขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า MD 100F กำลังไฟ 140 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง กำลังแรงม้าสูงสุด 187 แรงม้า แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตหรือ LFP มีความจุ 350 กิโลวัตต์ฮาวใช้เวลาชาร์จเพียง 90 นาที สามารถทำงานได้ 4-6 ชั่วโมง และยังมีระบบ BMU ซึ่งช่วยให้การชาร์จมีความเสถียร ซึ่งเป็นผลดีในการถนอมแบตเตอรี่ให้มีอายุการใช้งานได้นาน ที่สำคัญยังรับประกันแบตเตอรี่ถึง 5 ปี และมาพร้อมกับระบบชาร์จไฟฟ้า 2 หัวแบบ DC ที่ให้กำลังไฟมากถึง 500 แอมป์ฮาวจากตู้ชาร์จ ความจุบุ้งกี๋ 1.1 คิว ระบบส่งกำลังไฟฟ้าทั้งคัน ออกแบบโดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญจากโรงงานของ XCMG สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และถูกออกแบบมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยลดโลกร้อนและมลพิษทางอากาศ อีกทั้งยังมีความประหยัดปลอดภัยสูง ภายในห้องโดยสาร ผลิตด้วยวัสดุที่มีคุณภาพ ออกแบบเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบายของผู้ขับ ลดเสียงรบกวน หน้าจอขนาด 10.5 นิ้ว คนขับสามารถเช็คสถานะต่างๆของตัวรถ เช่น แบตเตอรี่ ขณะทำงาน กับชุด control แบบจอยสติ๊ก ใช้งานง่าย ช่วยทุ่นแรงของคนขับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้อย่างต่อเนื่อง มั่นใจได้ในประสิทธิภาพและบริการหลังการขาย ด้วยศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ กับทีมงาน XCMG ที่มีประสบการณ์ ผู้เชี่ยวชาญ ช่างเทคนิค และทีม call center ที่คอยให้บริการ บริษัท China Machine ผู้เชี่ยวชาญเครื่องจักรกล และผู้แทนจำหน่ายเครื่องจักรกล ยี่ห้อ XCMG อย่างเป็นทางการในประเทศไทย เพราะความสำเร็จของคุณคือความภาคภูมิใจของเรา China Machine Build the Future.